สวัสดีครับวันนี้พบกับครูโอ๊ตอีกแล้วนะครับอ้าวลืมเปลี่ยนภาพ สวัสดีครับวันนี้ยังอยู่กับวิชาภาษาไทยนะครับก็ วันศุกร์แบบนี้นะครับสุดสัปดาห์ก็มีเรื่องใหม่มาให้ได้เรียนรู้กันนะครับเกี่ยวกับเนื้อหาภาษาไทยนะ วันคาบไม่ใช่ครับเรื่องที่แล้วเราเป็นเรื่องกาพย์ยานี11นะครับก็ได้ดูฝีมือการประพันธ์ของแต่ละคนบางคนก็ยังสับสนในเรื่องของการใช้คำสัมผัสอะไรแบบนี้อยู่นะครับก็ฝึกไปนะครับบางคนก็แต่งได้ไพเราะแล้วนะในเรื่องของโควิดนะ ก็เป็นเรื่องใหม่นะครับที่เกิดขึ้นแล้วก็เรื่องนี้ค่อนข้างที่จะบางใครว่าง่ายก็ง่ายนะครับใครว่ายากก็ยากนะแต่ถามว่ายากไหมครูว่าไม่ยากแต่ว่ามันดูเยอะนะครับ มีอะไรให้ต้องจำเยอะ นะครับ อ้าวไปดูกัน สำนวนสุภาษิตคำพังเพย นะครับเราจะรู้จัก3คำนี้มาเป็นอย่างดีตั้งแต่เด็กๆแล้วว่ามันคืออะไรแบบไหนอย่างไรนะครับไอ้สำนวนนี้หมายความว่าอะไรสำนวนนี้มันหมายความว่าอย่างไรแต่ทีนี้เราจะเจาะลึกลงไปนะครับว่าไอ้สำนวนสุภาษิตคำพังเพยเนี่ยเราได้เรียนรู้อะไรจากมันแล้วก็ มันสอนอะไรเรามันมีแบ่งเป็นกี่แบบนะครับก็จะได้เรียนรู้กันนะครับ อ้าวมีเกมมาให้เล่นมีเกมมาให้เล่นก่อน อ่ะ รูปบน คืออะไรรูปบนคืออะไร แกะตัวอื่นเนี่ยมันสีขาวหมดเลย แต่มีตัวตรงกลางนะครับเรียกว่าแกะดำนะครับเพราะนั้นสำนวนนี้คือแกะดำ นี่เห็นไหม ถ้าเป็นเกมในห้องก็จะสนุกกว่านี้นะแต่อันนี้ก็เหมือนควรเล่นคนเดียวนะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ้าว มีคำว่าพอมาให้นะครับแล้วก็อันนี้เป็นอะไรหอมแดงอันนี้อะไรปากหอมอีกแล้วคอรวมกันเป็นก็หอมปากหอมคอนะครับแปลว่า อะไรที่ ไม่ยุ่งไม่มากไม่เยอะจนเกินไปก็คือหอมปากหอมคอ นะครับแกะดำแปลว่าสิ่งที่แตกต่างนะ นะครับ ต่อไปอ้อยเข้าอะไรปากช้างนะครับอ้อยเข้าปากช้าง เดี๋ยวลืมเปลี่ยนภาพไปเนี่ย อ้อยเข้าปากช้างแปลว่าอะไร อ้อยเข้าปากช้างก็ประมาณว่า คนที่รอประโยชน์ก็จะได้ประโยชน์ไปนะครับ คนที่รอประโยชน์ ได้ประโยชน์ไป ประมาณนี้นะครับนะนี่คืออ้อยเข้าปากช้างนะ ลูกไก่ในกำมือเห็นไหมลูกไก่ในกำมือแปลว่าอะไร ลูกไก่ในกำมือคือ คนคนหนึ่งที่หมดสิทธิ์หมดอำนาจต่อรองกับเรานะครับเรียกว่าลูกไก่ในกำมือนะ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับนะไม่ยากเท่าไหร่นะ ที่เอามาสี่สำนวนนี้ทุกคนน่าจะรู้ความหมายกันแบบมาบ้างนะครับ อ่ะทีนี้มาดูในหนังสือของเรานะน่าจะเป็นหน้าที่สมมติปิดดูให้ หน้าที่57นะครับ57เป็นต้นไปนะ57เป็นต้นไป นะครับ อ่ะไปพร้อมกันนะ สำนวนคำพังเพยให้เปรียบเปรยแต่โบราณรู้น้อยพลอยรำคาญหนอนหนังสือมือสะอาด ภาษิตให้ข้อคิดนำชีวิตห่างผิดพลาดสอนใจไม่ประมาทจงเตือนตนด้วยตนเองนะครับก็นี่ก็เป็นคำประพันธ์โดยใช้คำประพันธ์แบบกาบยานี11นะครับนะที่เราเพิ่งเรียนไปเนี่ยนะ ก็เขาพูดถึงสำนวนต่างๆนะครับโดยที่เขาบอกว่าอันนี้เป็นสำนวนนะเป็นคำพังเพยนะหนอนหนังสือมือสะอาดเป็นสำนวนนะจงเตือนตนเองเป็นสุภาษิตนะครับ ถ้ามองเผินๆเนี่ยมันก็ไม่ต่างกันหรอกมันก็ดูเป็นคำที่ดูใช้สอนใช้อะไรเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเรามองเจาะลึกไปนะครับมีความแตกต่างกันอยู่นะ สำนวนเนี่ยคือถ้อยคำหรือข้อความ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสำนวนเนี่ยจะไม่ยาวมากเป็นแค่ข้อความนะครับนะหรือถ้อยคำที่กล่าวสืบต่อกันมานะครับ แปลไม่ตรงความหมายมีความหมายอื่นแฝงอยู่ นะครับเช่นแกะดำที่โค้ชบอกเมื่อสักครู่นี้เช่นแกะดำแกะดำไม่ได้หมายถึงแกะดำแต่แกะดำหมายถึงสิ่งที่แตกต่างอะไรประมาณนี้นะครับนะนี่คือความหมายไม่ตรงนะแกะดำไม่ได้หมายถึงลูกแกะสีดำเพียงแต่ว่ามันหมายถึงสิ่งที่มันแตกต่าง จากพวกนะครับกระดี่ได้น้ำเปรียบเสมือนคนที่อาการดีอกดีใจนะครับเหมือนกระดี่ได้น้ำอะไรประมาณนี้ปลากระดี่กระดี่คือปลานะครับนะ ตาลยอดด้วนนะครับเปรียบถึงคนที่ไม่มีทางเจริญนะครับไม่มีบุตรสืบสกุลอะไรประมาณนี้แต่สำนวนนี้ครูก็ไม่เคยได้ยินเหมือนกันนะตาลยอดด้วนนะ มัดมือชกเปรียบเสมือนแบบว่า คืออะไร เหมือนหมดทางสู้เลยนะครับนะให้ตกอยู่ในภาวะจำยอมนะครับคือมัดมือชกนะครับสังเกตว่าพอเป็นสำนวนเนี่ยมันจะยาวๆนะครับมันจะยาวๆแล้วก็มันต้องแปลความนะครับนะ สำนวนน่ะมันจะ ไม่ใช่มันจะสั้นๆนะครับ สำนวนมันจะสั้นๆ สั้นๆ ต้องแปล ต้องแปลความแต่บางทีก็ไม่ได้เปรียบเทียบกับอะไรนะ บางทีก็ไม่ได้เปรียบเทียบกับอะไรสั้นๆแล้วก็ต้องแปลความจำไว้ประมาณนี้ นะครับนี่คือสำนวนนะ ต่อไป สำนวนสรุปให้นิดนึงนะครับเป็นถ้อยคำที่มีคารมคมคายไม่ตรงกับความหมายนะครับไม่ตรงกับถ้อยคำตีความต่อคือคนฟังเนี่ย ฟังครั้งเดียวไม่ได้ต้องตีความต่อนะครับแล้วก็เข้าใจกันอย่างแพร่หลายกระชับสั้นนะครับสั้นกระชับด้วยนะนี่คืออย่าลืมที่โค้ชพูดไปเมื่อตั้งแต่ตอนต้นนะ เช่นมือแข็งนะครับเด็กคนนี้มือแข็งอย่างไรเขาหมายถึงว่าเขามือแข็งแบบคาราเต้ไหมใช่ไหมไม่ใช่นะครับมือแข็งคือคนที่ไม่ไหว้นะ ไม่ไหว้ โค้ชจะยกตัวอย่างไปเรื่อยๆนะครับนะให้เราผ่านให้มัน ได้รับความรู้เกี่ยวกับความหมายไปด้วยนะใจดำหมายถึงหัวใจสีดำไหมใช่ไหม ไม่ใช่นะครับหมายถึงคนที่ ไม่มีอะไร ไม่มีน้ำใจ นะครับ สุกเอาเผากินคืออะไร คือ ทำงานส่งๆนะครับนะทำงานส่งๆทำงานไม่ตั้งใจนะครับสุกเอาเผากิน นะปากหนักคือคน ไม่ยอมพูด นะครับพวกนี้เรียกว่าปากหนักนะครับเช่นเวลาเธอแบบ ลื่นหกล้มมาหัวบวม แล้วก็ไม่ยอมบอกครูปากหนักนะครับก็คือว่าไม่ยอมพูดนะ หนักใจหมายถึงหัวใจเราหนักน้ำหนักเยอะใช่ไหมไม่ใช่นะครับหนักใจคือ ตัดสินใจยากนะครับ ภาวะตัดสินใจยาก เลือกไม่ได้อะไรประมาณนี้นะครับ นะครับประมาณนี้สำนวนจะสั้นๆแล้วก็คนฟังแล้วก็แปลต่อนะครับ ประมาณนี้นะครับนี่คือสำนวนต่อไปคำพังเพยนะครับอันนี้จะยาวหน่อยนะครับเป็นข้อความที่กล่าวสืบต่อกันมาแน่นอน นะครับ กล่าวเป็นกลางๆให้ตีความหมายต่อก็คล้ายๆกับสำนวนถูกไหมพอมาถึงบรรทัดที่2ยังใกล้ๆใกล้ๆสำนวนอยู่คือ มันต้องมีการตีความต่อนะครับมีการแปลความหมายลึกซึ้งกว่าสำนวน คือสำนวนเนี่ยพูดทีเดียวแล้วก็แปลคำเดียวแต่พอยาวขึ้นนะครับจะถูกจัดเป็นคำพังเพย นะครับแฝงข้อคิดคำสอน แต่ว่าไม่ได้เป็นการสอนโดยตรงนะต้องเอาไปเปรียบเทียบกับอะไรสักอย่างหนึ่งเช่นไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่แปลความหมายได้ว่าต่างฝ่ายต่างรับรู้ความลับของแต่ของอีกฝั่งหนึ่ง นะครับก็คือมันไม่ได้พูดถึงงูไม่ได้พูดถึงไก่เลยนะแต่เพียงแต่ว่าพูดถึงความลับที่แต่ละอีกฝ่ายนั้นมีนะครับ ปลาใหญ่ไม่ใช่น้ำมาปลากินมดน้ำลดมดกินปลา ก็จะประมาณว่าความหมายว่าทีใครทีมันอะไรประมาณนี้นะครับ นะมันจะเปรียบเทียบแล้วก็เล่าเป็นเหตุการณ์มาประมาณนี้นะถ้าเป็นสำนวนนะ ไม่ใช่ถ้าเป็นคำพังเพยนะ ยาวกว่าสำนวน นะ ยกเหตุการณ์นะครับ นะอย่างนี้เห็นไหม เหตุการณ์เป็นน้ำมาปลากินมดน้ำลดมดกินปลาเวลาอ่านมันดูเหมือนเป็นเหตุการณ์เดินตามหลังผู้ใหญ่หมาไม่กัดนะครับพูดถึงหมาจริงๆไหมไม่ใช่นะครับนะแต่เขาพูดถึงการที่เราทำตามผู้ใหญ่ก็จะเจออุปสรรคน้อยกว่า อะไรประมาณนี้นะครับนะนี่คือคำพังเพยนะก็มีตัวอย่างมาให้อีกนะครับคือเป็นถ้อยคำที่เรียบเรียงขึ้นมาใหม่แฝงคติให้ข้อคิดอันนี้เรารู้กันอยู่แล้วเป็นความหมายกลางๆไม่เน้นสั่งสอนนะครับย้ำนะไม่เน้นสั่งสอนเนื้อหาของใครของมัน อ่ะ บางทีก็มีการเสียดสีนะครับให้เราคิดแล้วก็เปรียบเทียบไปตำน้ำพริกละลายแม่น้ำพูดถึงการตำน้ำพริกไหม ไม่ใช่นะครับแต่เป็นการพูดถึงการลงทุนแล้วมันขาดทุนไม่เจอทุนเลยอะไรประมาณนี้นะครับขี่ช้างจับตั๊กแตน ก็คือพูดถึงคนที่เขาแบบว่าประมาณว่าทำอันนี้ก็ยุ่งทำอันนี้ก็ยุ่งอะไรวะเนี่ยหรือลงทุนมาก เพื่อเอาผลกำไรน้อยๆนะครับคือขี่ช้างอันใหญ่ๆเพื่อที่จับตั๊กแตนอะไรประมาณนี้นะครับนะ มันต้องมีการเปรียบเทียบแบบยาวๆเป็นเหตุการณ์นะครับนะนี่คือคอนเซปต์ของคำพังเพย นะ สำนวนจะสั้นๆนะแต่ต้องแปลความเหมือนกันแต่เป็นจะสั้นๆ พอเป็นคำพังเพยมันจะยาวๆกว่ากันแล้วก็มีการเปรียบเทียบเหมือนกันแต่มักจะใช้การเล่าแบบเป็นเหตุการณ์นะ ต่อไปสุภาษิตอันนี้น่าจะง่ายสุดนะครับคือ สุนี่มันแปลว่าดีนะภาษิตแปลว่าคำพูดเพราะฉะนั้นรวมกันจึงแปลว่าคำพูดที่มันดีๆนะถ้าลักษณะของสำนวนกับ คำพังเพยเนี่ยเขาจะคล้ายๆกันคือคนฟังต้องไปแปลต่อถูกไหมแต่พอเป็นสุภาษิตปุ๊บคนฟังเราก็สามารถที่จะ แปลได้ตรงตัวเลยความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดีนี่แปลตรงไม่ต้องแปลอะไรเลยนะครับ ธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรมนี่ก็ตรงๆเลยนะครับหรือทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วอะไรแบบนี้นะ เอาใจเขาใส่ใจเรานะครับไก่งามว่าคนคนงามว่าแต่งในเหล่านี้คือ แทบไม่ต้องเทียบอะไรเลยนะครับพูดแล้วก็สอนได้เลยตรงๆนะความเป็นมาเป็นบ่อกเกิดแห่งความตายอะไรประมาณนี้นะครับไม่ต้องเปรียบเทียบกับอะไรนี่คือลักษณะของสุภาษิตนะสุภาษิตนี้จะแตกต่างกับเขาหมดคือไม่ต้องเปรียบเทียบกับอะไรเลย นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ นะ การบ้านนะครับ การตัวอย่างไม่มีละ การบ้านนะ จง เลือก สำนวน สุภาษิต คำ พังเพยเลือกอะไรก็ได้นะครับ หนึ่งอย่าง และ นำมา วาดรูป บอกความหมาย วาดรูปด้วยบอกความหมายด้วยนะ ประมาณว่ามีกระดาษแผ่นหนึ่งเนี่ยสมมุติโค้ดนี่หน้าสมุดโค้ดนะเวลาเราทำเราอาจจะทำเป็น กรอบสี่เหลี่ยมก็ได้นะเป็นกรอบสี่เหลี่ยมก็ได้ นะครับแล้วก็บอกว่าสำนวน ปลาใหญ่กินปลาเล็กอะไรก็ว่าไป กินปลาเล็ก ความหมายคือปุ๊บปุ๊บอะไรก็ว่าไปนะปลาใหญ่กินปลาเล็กหมายถึงการที่ผู้มีอำนาจมากจะทำร้ายผู้ที่มีอำนาจน้อยอะไรประมาณนี้นะครับนะก็เขียนความหมายไปเสร็จปุ๊บก็วาดให้มันสวยๆหน่อย นะครับมีเวลาว่างทั้งวันอยู่แล้ว หรือเปล่าครูโอ๊ตว่างคนเดียวหรือเปล่า นะครับไปกินปลาเล็กก็วาดไปประมาณนี้นะครับนะหนึ่งคือ วาดรูปสำนวนที่ชอบนะ สอง บอกชื่อสำนวน สามบอกความหมาย นะ10 คะแนนนะครับไม่ยาก บอกความหมาย นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับคาบนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับสำนวนสุภาษิตคำพังเพยเดี๋ยวคาบหน้าน่าจะเอาตัวอย่างมาให้ดูเต็มๆกันอีกนะครับยังอยู่กับเรื่องนี้อยู่นะครับแต่ว่าจะลงลึกขึ้นและได้ดูตัวอย่างกันมากกว่านี้ นะครับสำหรับคาบนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับการบ้านก็ให้เลือกสำนวนหรือสุภาษิตคำพังเพยก็ได้มาหนึ่งอย่างที่ชอบที่สุดแล้วก็เคยฟังมาอะไรเงี้ยนะครับพร้อมกับวาดรูปแล้วก็บอกความหมายของมันนะครับสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วใครมีอะไรปรึกษาในไลน์กลุ่มหรือไลน์ส่วนตัวก็ได้วันนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ